อันนั้นเลยเหรอ
ต้องหาไอแข็ง
อย่าพึ่ง ไม่ต้องไม่ต้อง
มันไม่ได้
ตามไปหยิบอันนั้นมาให้พี่เต็มหน่อยเออนั้นน่ะมันต้องโตแก่มา แก่ แก่ตรงนู้น
พี่ติมต่อทางเอ้ยน้องตังต่อทางนี้ดิ
ไม่ไปทำเก็บของต้องตาทำไมหนูก็เก็บของ
อืมเราต่อต่อต่อเล่นด้วยกันลูก ถ้าร้านมาพังทลายนี้จบเลยนะ
เอาอันนี้มามานี้มาก็เป็นอะไร
เป็นแรงวัน
เล่นด้วยกันต่างคนต่างเล่น ต่างคนต่างเล่นไงแต่เล่นด้วยกันตรงนี้แน่
เราเป็นคนต่อนี่เรียงมา เรียงมา
เออเดี๋ยวเขาเลี้ยงเองโอ้ยมันเลื่อนสไลเดอร์เลย
นี่ต้องเอาแบบนี้
เออน้องจะเล่นสไลเดอร์มันเล่นสไลเดอร์
ไม่เอาแล้วหนูจะเสร็จไหมงานนี้
น่ะน่ะสองคาบะน่ะเล่นไหมน่ะ
เอ๊ะแล้วหนูจะต่อ
เออก็ให้น้องมาเล่นมุมมันไปสิ เนี่ยน้องมาเล่นมุมเนี้ยเนี่ยน้องมันจะเล่นสไลเดอร์
ไม่พี่ตาเล่นมุมนี้
มันติดเตาแก๊ส
ไม่พี่ตาเล่นมุมนี้เพราะมันมีของจะไปมุมนี้
ตั้งแต่มุมนี้มาแต่คนเก่ง
เดี๋ยวมันก็โดนไล่คอ
ไม่โดนมาไม่ได้เปิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงเนี่ยทับของแล้ว
ไม่งั้นมาเก็บมาเรียกยายนะ
ไม่ดูสิเนี่ย
ให้เรียกเปล่า อ่ะนั่งดีๆลูก
น้ำเปล่า
อืม
มาสิ
หนูอยู่น้ำเปล่าอ่ะ
ลุกขึ้นมากินค่ะ
ต้องปูน
ไม่เอา
ลุกขึ้นมากินไม่ขนไปเยอะ
หนูอยากให้มันกิน
พี่ไปหยิบให้หนูหน่อย
<laughs>
ไปหยิบไม่อยู่หน่อยไม่
พี่ทำไมเป็นแบบเนี้ย พี่ไปหยิบให้หนู ไม่หนู ดูสิทำไมแล้วติดมาได้ยังไงล่ะ ไปอีก
ตั้งแคมป์
ไปกัน
<laughs>
เมื่อกี้เดี๋ยวหนูจะทำกองไฟกันก่อนนะ แล้วก็ตั้งแคมป์กันเลย ตั้งตั้ง ตั้ง
กลางนั่งสิ
อืม
นั่งนั่ง
อืมตอนนี้พี่ติ๊กก็ต่อ ต่อให้เมื่อกี้ต่อให้มันเป็นแบบเนี้ยอ่า ต้องอันนี้คือห้อง ห้องเก็บของสองห้องนะ เราเร็ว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 เราต้องรีบไปแล้ว ต้องรีบ
คือรีบ
เอ้า กันไว้นะ กองไฟ ตอนนี้กองไฟหายเอากองไฟ
โอ้โหแกก็กระตู้ไปนะ
โอ้ยมันแก้แก้ไปแล้ว
อย่าพูดแบบนั้นไม่พูดคนเดียว
เอออะไรอะไร มันมันต่อไม่ได้ มันต่อไม่ได้ อุ้ย เราไม่เนี่ยมาอยู่เต็นท์หนูนะเต็นท์หนูได้แค่สองคน
เข้าด้วย
ไม่ได้
นี่ขนมเลยวะเนี่ย เรียกขนม อ๋อนี่บ้า
อยากกินของหนู
โอ้
อยากกินหัวให้หน่อย
ก็พอแล้วล่ะ ถูกต้อง
เดี๋ยวเลยว่าไปกันเลย
อยากใกล้เราพอดีเลยไอ้เจ๊ขังก็อยากใกล้เราอยู่พอดีเลย น้ำไม่เห็นใกล้เลย อะไรวะ
เมื่อกี้ตอนนี้หนูตั้งฟืนอยู่ เห็นไหม ใช่ไหมตั้งฟืน
อืม
น้ำมูก
ถ้าเราจะค้างคืนน้ำหมดไปได้นะตั้งฟืนมัน
แล้วข้าหนูเข้าหมดแล้วหนูตายอ่ะแล้วไม่มีน้ำอ่ะ เอามือหนูก็ทิ้ง
ไม่ เดี๋ยวไปใส่น้ำ
โอ้ไฟตั้งอ่ะ
อะไร
อ๋อยัง เมื่อกี้ตอนนี้หนูจะจุดไฟนะ
เอานี่ลงที่บังเนี่ย
ฮะ
ถังมันบัง
ไอ้ตั้งลงหน่อยให้ลงหน่อย
ตังเอาถังแดงลงหน่อย
ไฟไม่ติด ก็ใช้นี่ดิไฟแช็กกระดับโอ้ไฟแช็กเลย
แค่ใบไม้นะเว้ย
อืม
เมียวเมียว
อะไรยังไม่ได้ไฟอะไรเนี่ยไฟมันต้องลุกก่อน
<laughs>
เออ
เมียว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 
โอเค ได้แล้วนะ ไม่ได้เลย
เมียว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 
จากนั้นเราก็ต้องเอาเก้าอี้มา
อ้าอ้าอ้า
อ้ากำลังไปแกงป่าก็ได้
เออย่างไปเลยเดี๋ยวก็ถ่ายลงไปเลย
ไม่หายก็แล้วก็ได้
มันหิว มันของกับปัดพี่ลูกนะ
เอาไม่ต้องอย่าผสมกันไม่ต้องก็ยังแน่กว่า
อืมอืม
ก็ไม่ต้อง
พี่ตังขอโทษค่ะ
ค่ะ
น่ะขอขอโทษแล้ว แล้วตัวเองไปเอาไม่เอาไม่เอาโต๊ะไปไว้ข้างหน้าค่ะ มันขวางร้านฉัน เร็วๆไม่ใช่เอาเก้าอี้ไปเก็บค่ะมันขวางร้านดิฉัน
นี่คือ
เดี๋ยวคนไม่กล้าซื้อของค่ะ
เนี่ย ตังดูไปหน่อยไม่ตังก็เล่นคนเดียวเลย
พี่ตังเธอมาทางนี้หน่อยนะคะ
ก็มันเบียดหลุดได้แล้วมันก็ถูกไว้ที่ไหนก็ไปตรงนู้น
เออนั่นแหละนั่นแหละพ่อ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นตอนน้ำ
ให้น้องมั่งให้น้องมั่ง ให้น้องมั่ง
มันเป็นตอนน้ำ
อาม่าเรียกยายแล้วนะ อ้าวชวนเขามาเล่นก็ต้องแบ่งกันดิตัวเองอันนู้นก็หยิบไม่ได้นี่ก็ไม่หยิบไม่ได้แล้วจะให้เขาเล่นอะไรอ่ะ
สบู่สบู่อันนี้คือสบู่
ว่า
สบู่ สบู่สองก้อน นี่แบงค์พัน แบงค์พัน
อ๋อมีปังไงอยู่
นี่แบงค์พัน โอเคไหม นี่แบงค์พัน ยาสีฟันก็อยู่นี่
ผมหมุนได้เลย ว่าเจอ
เหมือนพี่ตังเนี่ยต่อให้มันจู
โอ้ทำไมพื้นที่เธอกว้างจังอะ
นะ
น้องแทบจะอยู่ในถังขยะแล้ว
นี่ตรงนู้นก็หนูจะทำห้องนอน ไอ้ตังก็ทำห้องน้ำไง อะโหล ตังทำห้องน้ำเร็วๆ
<laughs>
อะโหล ที่รัก ฉันกำลังกินกล้วยลิงใครไม่ต้องโค ใช่ไหม ผมอยากโคได้กินขบกลับว่า ไม่พูดก็ไม่พูด บอกไม่ก็มันหลง บอกไม่ก็มาพูดไม่ก็มาพูดกับฉัน ไม่ก็มายุ่งด้วย เป็นคนขับว่า บอกไม่ก็มายุ่ง
นั่นน่ะดีค่ะ
ยาสีฟันนี่ ที่แบงฟัน ทำให้เป็นคนขับก็ได้คุณดีไหมพี่เป็นคนขับอะโหล
<laughs>
ไม่พูดก็ไม่พูด อันนี้ยาสีฟันของอันนี้รสอะไรก็ได้ใช่ไหม อากี้ มีรสยาสีฟันเด็กกับรสยาสีฟันผู้ใหญ่
อืม
ที่หนูใช้ได้ อืมพี่ตา พี่ตา
นี่ของน้องตังมีเต็มเลยน่ะกองอยู่ข้างล่าง
พี่ตังไม่ยอมทำห้องน้ำอ่ะ
แล้วน้องกำลังสร้างเอาเอากระมังถังแตกบินแล้วน่ะ
ทำอะไรห้องน้ำของเรา
บอกไปกำลัง ก็ของเสื่อมเลย
<laughs>
ไม่ถูกก็ไม่ถูก อย่ายุ่งกับ โอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
กินข้าวเหรอ
ไม่นอนหรอกพี่
ไม่กิน
นอนแล้ว
อ่า
ไม่ต้องมาพี่แล้ว
มันเปลี่ยนฉันทำไมอ่ะ
ก็ได้
ร้อยไงโทรมา
อย่าไปตีกันไม่ตี
โอเค
ใครโทรมา
เดี๋ยวจะไปบ้านไป
เราไปเรื่องเขาแล้ว
ดู ก็ลงมา เธอ ไปช่วยฉันลูก
เดี๋ยวร้านฉันพังฉันตีนะ
อ่ะ ตอนไหนห้องน้ำล่ะ
เขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่
ในห้องน้ำฉันน่ะ ไม่รู้ว่ายืมเป็นจิ้ว
เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ว่ะ
พี่เจ็บจิ้ว
อยากอะไรอ่ะ
ปวดเยี่ยวเมื่อกี้
จะปวดเยี่ยวพี่จ๋าพี่จ๋าจิ้ว
พี่จับพี่จับจิ้ว
ก็ไปไม่ก็จิ้วเลย
ปลาทำไมเขากินกินกับตะกร้อเก็บไว้
พี่จ๋าพี่จ๋าจิ้ว พี่จ๋าพี่จ๋าจิ้ว
กินแล้วเอามามา
ปลาอร่อยด้วย
ไม่ให้มันเนี่ยเก็บไว้เก็บพริกเก้าเลย
พี่จ๋าพี่จ๋าจิ้ว
เออกินแล้วก็เก็บให้มันเก็บไว้
พี่จ๋าพี่จ๋าจิ้วจิ้วจิ้วพี่จ๋าจิ้
ยังมาเก็บด้วยเถอะจะกินแบบไม่โรคจิต
วทำงานให้เสร็จหน่อยดิ
เอ้า มันไม่ใช่อะไรหรอก
กำลังไว้
กองไฟ
กำลังไว้
ไปหาก็ไงปลุกไง
ฮัลโหลที่รัก
แม่ไม่อย่ามา
เห็นเรา
ก็ไม่แต่งงานแหละ
เข้าแคมป์หนูนะ
ไปหา
กองไฟ
ที่รัก
แล้วไงไงปลุก
อยู่ แต่เก่งมากเลยใส่กระมังเลย
หาแล้วงงไงงงไง
ฮัลโหล
นู่นดูตาหน่องมอง
ใส่กระมังไว้
อะไรคะ
ไปได้ยัง
วันนี้ช่วงนี้
กินปลาขนมด้วย
ฉันก็มากินข้าวหมีได้ฉันก็เลี้ยงหนู
ตั้งไฟแช็กมีไหมชักไฟแชร์ไฟแชร์โอ้
ว่า
ก็ไม่รู้จริงๆทำไม
ไฟแช็กของฉันได้นี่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 
ไป
นี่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 
ก็ทำพังแล้วทำไม
ไปไปเช
เออ เผาอย่าเผาฉันพี่ ฉีดน้ำหอมดีกว่า
ไอ้ของก็ไม่ช่วย
มันคือน้ำหอม เห็นไหมน้ำหอม
พายุมาแล้ว
ไม่มี จะไปเจียจัง
ว้าย ขายอะไรจ๊ะ
เอาดีจัง
อย่างนั้นก็จะเขียนไปเลย
ฮัลโหล ว่าไงที่รัก
อีตาทำห้องน้ำไม่เสร็จแม่
เอาไปเลยไป
อีตาลูก
แค่นี้แหละ เฮ้ยไม่หนูไม่มีที่ก่อนไป
พี่ติม
ก็ไม่ตัดไม่
จะให้น้องยืนขยับไปไหนเนี่ย
ทำห้องน้ำมั่ง
โอ้โหบงการคนจังเลย
ไม่แต่ไม่มีที่
ที่ก็มีแค่นี้เล่นกันดี
เลย
ตีมากวาดบ้านแล้ว
ๆนั่นไงเห็นไหม ประธานตื่นแล้วท่านประธานอะ
ว่าไอ้แดนหาย ของจริงเหรอเนี่ย
<laughs>
ว่าโจรเล่นไปแล้ว จริง
แต่นายไปไว้โน่นเอากุญแจไปเปิด
ใจไหม
เมื่อวานเขากลัวโดนเอาไปด้วย
ก็หนูพูดไม่ชัดนะ ทำไมถึงไม่พูดชัดเนี่ย เอาหนูก็ไปเป็นคนต่างชาติที่ร้านเหรอ
ไอ้เต้ยัง
ไม่เอา
กูจะบ้าแล้วมึง
อะไรไหน
กวาดได้อะไรแล้ว
<laughs> กินข้าวกับจระเข้
ขอพี่
<laughs>
อะไร อะไร มีอะไรหนูก็จะตั้งบีบมะนาวดีกว่า
แอร์นะ ไม
ขายที่บ้าน
่
เมลอนเมลอนเลยโยโยโยเมลอนเมลอนเมลอนเลยโยโยโย
ค่ะเอ้ย ไหนห้องน้ำอ่ะ
<laughs>
คุยกับตรงที่รักคุยร้านอีกอย่าง
หมอ
ฮัลโหลที่รักเจ้าก็ไปจับบอล
เป็นไร
เขาจะเป็นเจมส์บอนด์
จะไปจับปั๊บ อะไรกดทำไม
ไม่ตีกันนะคะ
อะไรนี่นะ
ไอ้ตีมยังไงไอ้ตีม
นู่นนู่น นู่นยายเรียกแล้ว
ตีมหัวกระบาลทีนี้
น้องเต็มยายเรียกเร็ว
ไม่ หนูแหละตังอยู่
เนี่ย
ไม่ไอ้ตังรอบนั้นสิ ที่ไหน ฮัลโหลที่รัก
เหมือนกัน
แกก็ไปไม่เก่งอ่ะ
ๆ
เออไม่ไป ได้ไม่ได้ เอ้ย
ตังยายเรียก
ยายเรียก
ยายเรียกทั้งคู่ เร็ว
กูไม่นั่งหรอก ทำไมเนี่ย
บีบนาย
มาหลายรอบ